ฟังสิ่งดีๆนะครับ จากคุณปิงปิงถาวรีก่อนนะครับ เชิญครับ
คุณผู้ชมคะ ในยุคปัจจุบันนะคะหลายคนหันมาทำธุรกิจออนไลน์กันมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะแขกรับเชิญของเรานะคะก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจออนไลน์ และวันนี้เราจะไปพูดคุยนะคะกับโค้ชณกัณฑ์ค่ะ สวัสดีค่ะโค้ช
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนหน้านี้โค้ชทำธุรกิจอะไรมาก่อนที่จะมาทำธุรกิจออนไลน์คะ
เอ่อก่อนหน้านี้ซึ่งปัจจุบันก็ยังทำอยู่นะคะก็เปิดบริษัทนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ค่ะก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ค่ะ
อืมแล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนที่มาทำเป็นธุรกิจออนไลน์ล่ะคะ
จุดเปลี่ยนก็ในช่วงวิกฤตที่ผ่านมานะคะด้วยรายได้เราลดน้อยลงค่ะเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะอะไรบ้างล่ะที่จะทำให้เรามีรายได้ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เลยหันมาทำเป็นการขายออนไลน์แทน
ใช่ค่ะเพราะว่าเอ่อเริ่มแรกเราก็รู้ศึกษาก่อนนะคะว่าเขาทำอะไรกันที่มีรายได้แล้วเราก็มาเจอว่าอุ๊ยทุกวันนี้ค่ะใครๆเขาก็ขายออนไลน์เราก็เลยอยากจะรู้ว่าขายออนไลน์ทำยังไงที่ทำให้เราปลอดภัยนะคะในช่วงวิกฤตแบบนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ก็เลยมีการเรียนเป็นคอร์สออนไลน์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วหลังจากนั้นล่ะคะโค้ชหลังจากที่เราเรียนไปแล้วเนี่ยผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง
ก็จากที่เราเรียนเริ่มแรกนะคะต้องบอกเลยนะกันเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยขายของออนไลน์นะคะแล้วก็ไม่เคยทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์เลยซึ่งออนไลน์เราเป็นศูนย์เลยค่ะแต่พอเราเริ่มมาเรียนนะคะเราเริ่มมีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะเราก็เริ่มมีรายได้นะคะมันก็เริ่มตั้งแต่หลักร้อยหลักพันมาเป็นหลักหมื่นมาเป็นหลักแสนนะคะอันนี้ก็รายได้ทำให้เราเขาเรียกว่า เพิ่มอีกหนึ่งกระเป๋าแล้วค่ะจากอาชีพอสังหาของเราอะค่ะ
แล้วจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็เลยตัดสินใจผันตัวมาเป็นโค้ชเหรอคะ
จากวันนั้นใช่ไหมคะก็พอเรามีผลลัพธ์เพิ่มมากขึ้นเนาะ
ค่ะ
เราประสบความสำเร็จเพิ่มมากขึ้นค่ะในระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งปีกับสามเดือนนะคะที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับการขายออนไลน์ค่ะเราก็ได้รับรถเบนซ์
ค่ะ
เอส แอล เค ฟรีๆนะคะหนึ่งคันจากบริษัทค่ะแล้วเราก็เอาประสบการณ์ของเราเนี่ยแหละค่ะถ่ายทอดให้กับคนที่เขาอยากมีรายได้นะคะอีกหนึ่งช่องทางบนโลกออนไลน์นะคะก็เลยกลายมาเป็นครูเป็นโค้ชในการถ่ายทอดวิชาเหล่านี้ค่ะ
อืม แล้วมาเป็นโค้ชณกันนี้สอนมานานหรือยังคะ
สอนมาก็ตั้งแต่เปิดคอร์สมานะคะก็หลายรุ่นเลยนะคะก็หลายๆคนก็เริ่มมีรายได้บนโลกออนไลน์เพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ
โอ้โหหลายคนได้ฟังแบบนี้สนใจค่ะอยากจะเรียนคอร์สออนไลน์กับโค้ชณกันแล้ววันนี้มีมาสอนเป็นหัวข้ออะไรบ้าง
สำหรับคอร์สออนไลน์นะคะสำหรับคนที่อยากจะเรียนรู้โลกออนไลน์นะคะเราสอนทั้งหมดห้าวันห้าวิชานะคะเรียนวันละสองชั่วโมงนะคะเพียงมีมือถือเครื่องเดียวนะคะเรียนที่ไหนก็ได้นะคะมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะวันแรกเราจะสอนเกี่ยวกับการปรับโปรไฟล์ Facebook ค่ะวันที่สองค่ะจะสอนวิธีการตัดแต่งภาพและวิดีโอวันที่สามจะสอนเกี่ยวกับการสร้างคอนเทนต์นะคะส่วนวันที่สี่ค่ะเราจะสร้างหน้าร้านบนโลกออนไลน์แล้วอันนี้สำคัญมากนะคะวันที่ห้าค่ะจะเป็นการลงสนามจริงและคือการเพิ่มยอดขายจากการยิง
ค่ะ
ad โฆษณาผ่านเพียงมือถือเครื่องเดียวค่ะ
โอ้โหมือมีมีมือถือแค่เครื่องเดียว
ใช่ค่ะ
ก็เรียนคอร์สออนไลน์กับโค้ชณกันได้
ใช่ค่ะ
โอ้โหง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ก็สำหรับคนที่ไม่เป็นเลยค่ะก็เรียนรู้ได้ต้องบอกแบบนี้ดีกว่า
ค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าเรียนง่ายมากใครก็เรียนได้มีจำกัดอายุอะไรด้วยไหมคะ
ไม่มีค่ะขอเพียงแค่เป็นคนที่หนึ่งคืออยากจะฝึกฝนพัฒนาตัวเองอยากจะมีรายได้นะคะหรือว่าอยากจะหารายได้เพิ่มอีกหนึ่งกระเป๋านะคะกับที่เราเป็นอยู่เพื่อความปลอดภัยของเราในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้
ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคอร์สที่ใครก็สามารถเรียนได้ไม่ได้จำกัดอายุไม่ได้จำกัดเพศใช่ไหมคะโอ้โหใครได้ฟังแบบนี้สนใจค่ะอยากจะเรียนวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ปกติราคาคอร์สนะคะจะอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทค่ะแต่พิเศษนะคะสำหรับน้องปิงปิงนะคะเพียงแค่
ค่ะ
เก้าสิบเจ็ด บาทนะคะฟังไม่ผิดนะคะ เก้าสิบเจ็ด บาทเท่านั้นเองนะคะแต่นักการขออนุญาตรับเพียงแค่หนึ่งร้อยท่านแรกนะคะที่ลงทะเบียนเรียนนะคะเรานะคะจะแถมคอร์ส TikTok นะคะแล้วแถมในส่วนของไลฟ์สดยังไงให้คนรักและควักตังค์ให้นะคะ
โอ้โห <laughs> ชอบจังเลยนะคะควักตังค์นะดีดปุ๊บเงินมาปั๊บเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นการสอนแทบจะทุกแพลตฟอร์มบนโลกออนไลน์เลยนะคะทั้งขายบน
ค่ะ
TikTok ด้วยใช่ไหมคะแล้วก็มีไลฟ์สดด้วยในราคาเพียงแค่เก้าสิบเจ็ดบาทจริงหรือเปล่าคะเนี่ย
ค่ะ จริงค่ะติดต่อที่ at sign นะคะ
โอ้โห
เอ็ม วาย ห้าสาม นะคะหรือสแกน คิว อาร์ Code นะคะเพิ่มเพื่อนทักแชทและพิมพ์ว่าเก้าสิบเจ็ดนะคะ at sign เอ็ม วาย ห้าสาม นะคะหรือเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สี่ ห้า สี่ เก้า หก สี่ สี่ ห้า ศูนย์ หก สี่ ห้า สี่ เก้า หก สี่ สี่ ห้า รับเพียงหนึ่งร้อยท่านแรกนะคะเพราะเราจะมีครูพี่เลี้ยงค่ะดูแลแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลยไม่เป็นตรงไหนนะคะมีดูแลตลอดครบคอร์สทั้งห้าวันเลยค่ะ
โอ้โหเรียนห้าวันห้าวิชานะคะเรียนคอร์สเนี่ยกับโค้ช ณกัณฑ์ในราคาเพียงแค่เก้าสิบเจ็ดบาทนะคะแล้วก็มีฟรีแถมอะไรอีกนะคะ
เก้าสิบเจ็ดบาทค่ะ ฟรี TikTok Marketing นะคะแล้วก็ในส่วนของไลฟ์สดให้คนรักและควักตังค์ให้ค่ะ
<laughs> โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะคะย้ำกันอีกรอบหนึ่งว่าคอร์สออนไลน์ตรงนี้ใครสามารถเรียนได้บ้าง
สำหรับคนที่เรียนคอร์สนะคะจริงๆเรียนได้หมดทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่มีสินค้าอยู่แล้วหรือไม่มีสินค้านะคะเพราะเราจะสอนในการดูว่าวันนี้ค่ะเทรนสินค้าอันไหนมาแรงนะคะเทรนสินค้าอันไหนที่ขายแล้วตอบโจทย์ผู้บริโภคนะคะราคาเพียงเก้าสิบเจ็ดบาทนะคะติดต่อที่ at sign เอ็ม วาย ห้าสาม นะคะ at sign เอ็ม วาย ห้าสาม หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะหรือจะโทรที่ ศูนย์ หก สี่ ห้า สี่ เก้า หก สี่ สี่ ห้า ศูนย์ หก สี่ ห้า สี่ เก้า หก สี่ สี่ ห้า ค่ะ
ค่ะหรือตอนนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายภาพหน้าจอตอนนี้ไว้ได้เลยนะคะเพราะว่าเรามี คิว อาร์ Code ให้คุณได้สมัครเรียนนะคะเป็นเรียนคอร์สออนไลน์กับโค้ช ณกัณฑ์ในราคาเพียงแค่เก้าสิบเจ็ดบาทก่อนจากกันไปให้โค้ชย้ำโปรโมชั่นกันอีกรอบหนึ่งค่ะ
โปรโมชั่นนี้นะคะเราสอนกันห้าวันห้าวิชานะคะเรียนวันละสองชั่วโมงนะคะอยู่ที่ไหนก็เรียนได้อายุเท่าไหร่ก็เรียนได้ไม่ใช่ปัญหานะคะปกติราคา
ค่ะ
เก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะคะพิเศษคือเก้าสิบเจ็ดบาทนะคะฟังไม่ผิดเพียงเก้าสิบเจ็ดบาทนะคะรับเพียงหนึ่งร้อยท่านแรกเท่านั้นนะคะเราจะสอนกันห้าวันห้าวิชาแถมฟรีนะคะคอร์ส TikTok Marketing นะคะและไลฟ์สดนะคะไลฟ์ยังไงให้คนรักและควักตังค์ให้ค่ะติดต่อที่ไลน์
โอ้โห
แอดนะคะ เอ็ม วาย ห้าสาม นะคะ at sign เอ็ม วาย ห้าสาม หรือติดต่อที่ ศูนย์ หก สี่ ห้า สี่ เก้า หก สี่ สี่ ห้า ศูนย์ หก สี่ ห้า สี่ เก้า หก สี่ สี่ ห้า รับเพียง หนึ่งร้อย ท่านแรกนะคะ จะมีครูพี่เลี้ยงดูแลอย่างใกล้ชิดแบบ หนึ่งต่อหนึ่งเลยนะคะโทรและโอนตอนนี้ได้เลยค่ะ
โอ้ โห นี่ใครสนใจนะคะ สามารถโทรสมัครได้ หนึ่งร้อย สายแรกในราคาเพียงแค่ เก้าสิบเจ็ด บาท วันนี้ขอบคุณโค้ช ณกัณฑ์มากๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปรับชมติดตามข่าวกันต่อค่ะ